สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้านำเสนอค่ะ กระเป๋าอะไรเอ่ยทำไมมันน่ารักอย่างนี้ เป็นกระเป๋าผ้านะคะ เป็นผ้าไทยค่ะ ผ้าทอนะคะ ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลาย เป็นผ้าทอลายสก๊อตค่ะ ลายสก๊อตผ้าขาวม้าสวยๆเลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นกระเป๋าสำหรับใส่ iPad หรือใส่ของอุปกรณ์ทั่วๆไปได้เลยค่ะ ค่ะ มีซิปนะคะ เราเปิดให้ดูด้านในค่ะ ค่ะ ด้านในนะคะจะบุ ยางพารานะคะ แบบโฟมค่ะ นุ่มๆเลยค่ะ ถนอม iPad เราป้องกันรอยขูดขีดได้เลยค่ะ เป็นช่องโล่งแบบนี้เลยนะคะ ใส่ iPad ได้ ทำไมถึงใส่ iPad ได้ ขนาดเท่าไหร่ ขนาดนะคะ กว้างนะคะ กว้าง 8.5 นิ้วค่ะ ความสูงนะคะ สูงถึงนี่เลย 10 นิ้วค่ะ ใส่ iPad ได้สบายๆ รูดซิปได้เลย ป้องกัน iPad หลุดร่วงนะคะ แล้วก็มีหูหิ้ว แบบใส่คู่แบบนี้นะคะ ถือเก๋ๆไปเลยค่ะ สินค้าเราพร้อมส่งนะคะ ราคาเบาๆ สนใจสั่งซื้อ หรือสนใจเป็นตัวแทนขายหรือรับไปจำหน่าย สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มีหลายแบบหลายลายเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ